เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม คู่รักที่ดูเหมือนจะแปลกประหลาดแต่สนิทสนมกันอย่างลึกซึ้งได้ออกเดินทาง ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นข่าวดังระดับโลก และเป็นหัวข้อของการสอบสวนคดีอาญา คุณพ่อเอ็มมานูเอลเดอร์ครอยวัย ห้าสิบเอ็ด ปี และซิสเตอร์อิซาเบล ฟอร์นิเย่วัย สี่สิบสี่ ปีต่างก็เป็นบุคคล ที่ได้รับความเคารพอย่างสูงในคริสตจักรคาทอลิกเมืองบอกโดประเทศฝรั่งเศส แม้ทั้งสองจะได้ให้คำปฏิญาณทางศาสนาแต่ทั้งคู่ก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่หลายคนเรียกว่าเป็นสายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งแม้ว่าคนในบางคนจะกระซิบกันเบาๆถึงความใกล้ชิดที่อาจเกินขอบเขตของระเบียบวินัยศาสนา เอ็มมานูเอลรับใช้ศาสนจักรมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี เป็นที่รู้จักในด้านบทเทศน์ที่อบอุ่นและงานการกุศล ที่เสียสละเขามักได้รับเชิญให้เข้าร่วมการเสวนาระหว่างศาสนาและภารกิจสันติภาพ อิซาเบลซึ่งเคยเป็นครูได้ให้คำปฏิญาณเมื่อเพียง แปด ปีก่อนแต่ก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในคริสตจักรท้องถิ่น ด้วยสติปัญญาความเห็นอกเห็นใจและบุคลิกที่สงบนิ่ง ทั้งสองพบกันขณะเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์ผู้ลี้ภัยในเมืองลียง และจากนั้นก็กลายเป็นทีมที่แยกกันไม่ออกมักเดินทางไปด้วยกันในงานเผยแผ่ศาสนา แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์อันสงบนิ่งของพวกเขากลับมีรอยร้าวที่ค่อยๆปรากฏให้เห็น ตลอดเวลามีบางคนในโบสถ์สังเกตเห็นว่าพวกเขามักจะไปพักผ่อนส่วนตัวที่ไม่มีระบุไว้ในตารางภารกิจของศาสนาอย่างเป็นทางการ ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในหมู่ศาสนิกชนแต่เนื่องจากพวกเขามีประวัติที่ใสสะอาด และเป็นที่ยอมรับไม่มีการดำเนินการใดๆเกิดขึ้น ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม พวกเขาประกาศว่าจะไปภารกิจเผยแผ่ศาสนาในโมร็อกโกเป็นเวลาสองสัปดาห์ทางศาสนจักรอนุมัติให้การเดินทางครั้งนี้ในฐานะโครงการเผยแผ่ศรัทธา อย่างไรก็ตามแผนการเดินทางที่พวกเขายื่นขาดรายละเอียดที่สำคัญ เมื่อเพื่อนนักบวชสอบถามถึงวัตถุประสงค์ของการเดินทางเอ็มมานูเอลก็ตอบสั้นๆเพียงว่า เรากำลังแสวงหาการฟื้นฟูจิตวิญญาณในดินแดนที่อุดมไปด้วยประวัติศาสตร์และศรัทธา พวกเขาขึ้นเครื่องบินไปคาซาบลังกาในวันที่ สิบสี่ มกราคม และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่คนในคริสตจักรเห็นพวกเขาทั้งสองมีชีวิตอยู่ ในช่วงแรกการเดินทางดูเป็นเรื่องปกติพวกเขาเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมเรียดเล็กๆในเมืองมาราคิดในนามจริงของตนเอง แต่สิ่งที่ทำให้เกิดคำถามในภายหลังคือพวกเขาลงทะเบียนว่าเป็นสามีภรรยา พนักงานของโรงแรมบอกว่าทั้งสองสุภาพเงียบและมักจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาพวกเขาดูเหมือนคู่ฮันนีมูนมากกว่าแขกผู้มาศึกษาศาสนา นาดิยาพนักงานต้อนรับกล่าว พวกเขาจับมือกันในลานโรงแรมใช้เวลาหลายชั่วโมงในสวนไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือนั่งเงียบๆด้วยกัน แต่เพียงสามวันหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ในตอนเช้าของวันที่ สิบแปด มกราคมพนักงานทำความสะอาดพบว่าประตูห้องของทั้งคู่เปิดแง้มอยู่ ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวายมีเลือดกระเซ็นตามผนังเตียงนอนถูกพลิกคว่ำและหน้าต่างบานหนึ่งถูกทุบจนแตก มีเพียงร่างเดียวที่พบศพของซิสเตอร์อิซาเบล ส่วนเอ็มมานูเอลหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ข่าวโศกนาฏกรรมแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ตำรวจโมร็อกโกได้ปิดกั้นพื้นที่ทันที เจ้าหน้าที่สถานกงสุลฝรั่งเศสถูกเรียกตัวทันที และภายในไม่กี่ชั่วโมงโรงแรมเรียที่เงียบสงบ ในมาราคิชก็กลายเป็นสถานที่เกิดอาชญากรรมระดับโลก นี่คือการปล้นที่ใช้ความรุนแรง หรือคืออาชญากรรมจากแรงอารมณ์ หรืออาจเป็นสิ่งที่มืดมนยิ่งกว่ารากลึกในความลับที่คริสตจักรไม่กล้าเผชิญหน้า ขณะที่ผู้สื่อข่าวหลั่งไหลสู่สถานที่เกิดเหตุ และทฤษฎีสมคบคิดแพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ สิ่งที่เริ่มต้นจากการเดินทางทางจิตวิญญาณระหว่างผู้รับใช้ศาสนาทั้งสองกลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรมและโลกต้องการคำตอบ เช้าวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นเหมือนวันธรรมดาวันหนึ่งที่รีเอลยิสโรงแรมบูติกเล็กๆที่เงียบสงบซ่อนตัวอยู่ใจกลางเมืองเก่ามาราคิช แขกในโรงแรมกำลังรับประทานอาหารเช้าในลานกลางแจ่มใสใต้ต้นส้มดื่มชามิ้นท์อุ่นๆโดยไม่รู้เลยว่าบนชั้นสองบางสิ่งที่เลวร้ายได้เกิดขึ้น เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีแม่บ้านคนหนึ่งชื่อว่าซามิราเคาะประตูห้อง สองร้อยสาม ตามกำหนดการทำความสะอาดประจำวัน ไม่มีเสียงตอบเธอเคาะอีกครั้งยังไม่มีใครตอบป้ายห้ามรบกวนก็หายไปและประตูแง้มเล็กน้อยอย่างน่าประหลาด ฉันผลักเข้าไปเบาๆเธอบอกกับตำรวจในภายหลังด้วยท่าทางหวาดผวา ตอนแรก ฉันคิดว่าพวกเขาออกไปข้างนอกแต่เช้า แต่แล้วฉันก็เห็นเลือดมันอยู่ทุกที่บนผ้าปูที่นอนบนผนังมันเหมือนฝันร้าย ภายในห้องเหตุการณ์นั้นน่าสยดสยอง เตียงนอนถูกฉีกขาดโคมไฟแตกกระจายอยู่บนพื้นผ้าม่านถูกดึงลงและโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆถูกผลักล้มลง ใกล้ประตูห้องน้ำร่างของซิสเตอร์อิซาเบลฟอร์นิเย่ถูกพบ เธอนอนคว่ำหน้าเสื้อผ้าบางส่วนหลุดลุ่ยมีบาดแผลหลายจุดที่หลังและแขน เลือดซึมลึกลงบนพรมใต้ร่างของเธอ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะประตูไม่พบการต่อสู้ใดๆในทางเดินและที่น่าสงสัยที่สุดไม่มีวี่แววของคุณพ่อเอ็มมานูเอล เดอครอย ข้าวของของเขายังอยู่ในห้องครบพาสปอร์ตกระเป๋าสตางค์และกระเป๋าเดินทางไม่มีใครแตะต้อง มีเพียงโทรศัพท์มือถือของเขาเท่านั้นที่หายไป ตำรวจโมร็อกโกตอบสนองอย่างรวดเร็วภายในหนึ่งชั่วโมงโรงแรมถูกปิดล้อมแขกถูกสอบสวนและกล้องวงจรปิดจากล็อบบี้ถูกนำมาตรวจสอบ ภาพจากกล้องแสดงให้เห็นว่าเอ็มมานูเอลและอิซาเบลกลับมายังโรงแรมด้วยกันในคืนก่อนหน้านั้นเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ทั้งคู่ดูใจเย็นและแม้กระทั่งยิ้มขณะเดินผ่านประตูหน้า นั่นคือภาพสุดท้ายที่ยืนยันได้ของทั้งสอง สื่อท้องถิ่นรับรู้เรื่องนี้อย่างรวดเร็วและตั้งชื่อว่า ปริศนานักบวชชาวฝรั่งเศสกับแม่ชีที่ถูกฆาตกรรมและบาทหลวงที่หายตัวไป การคาดเดาเกิดขึ้นอย่างบ้าคลั่ง บางคนสงสัยว่าเป็นการปล้นแม้ไม่มีสิ่งของใดหายไป บางคนคิดว่าอาจเป็นการกดขี่ทางศาสนา แต่เสียงกระซิบเกี่ยวกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเริ่มปรากฏขึ้น บางอย่างที่เป็นส่วนตัวและใกล้ชิด เมื่อผู้สื่อข่าวชาวโมร็อกโกรายงานว่า ทั้งคู่เช็คอินในฐานะสามีภรรยา ผู้สอบสวนได้สัมภาษณ์พนักงานโรงแรมและพ่อค้าแถวนั้น บาร์เทนเดอร์ในคาเฟ่ท้องถิ่นชื่อการีมอ้างว่าเขาเห็นทั้งคู่สองคืนก่อนเกิดเหตุ พวกเขานั่งใกล้กันดื่มไวน์คุยกันเบาๆ เขากล่าว เขาเอามือแตะใบหน้าเธอด้วยซ้ำ ผมไม่คิดว่าพวกเขาเป็นนักบวช พวกเขาดูเหมือนคนรักกัน สำหรับแขกคนอื่นๆที่พักอยู่ที่เรียดในคืนนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องหรือเสียงรบกวนใด ฮ่าฮ่า นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันคนหนึ่งเล่าว่าเธอได้ยินเสียงถกเถียงกันเบาๆตอนเที่ยงคืน แต่เธอก็ไม่ได้สนใจมากนัก ก็ที่นี่คือโมร็อกโกเมดินาไม่เคยเงียบสนิทจริงๆหรอก เธอกล่าว แต่ตอนนี้พอมาคิดย้อนกลับไปมันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน คริสตจักรในเมืองบอกโดได้รับแจ้งทันที ในตอนแรกพวกเขาออกแถลงการสั้นๆ แสดงความเสียใจอย่างสุด ซึ้งต่อการเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าของซิสเตอร์อิซาเบล พร้อมทั้งขอความเป็นส่วนตัว แต่เมื่อผู้สื่อข่าวเริ่มขุดคุ้ยประวัติของนักบวชทั้งสองก็พบว่ามีความไม่สอดคล้องหลายจุด ทำไมถึงไม่มีภารกิจทางศาสนาอย่างเป็นทางการในโมร็อกโก ทำไมการเดินทางครั้งนี้จึงถูกระบุในเอกสารของคริสตจักรว่าเป็นการลาพักส่วนตัว เมื่อวันเวลาผ่านไปความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ปริศนายิ่งลึกซึ้งขึ้น ใครคือคนที่สังหารซิสเตอร์อิซาเบล คุณพ่อเอ็มมานูเอลหายไปไหน และที่น่ากลัวที่สุดเขาคือเหยื่อหรือคนร้ายกันแน่ คำตอบที่นักสืบกำลังจะเปิดเผยในไม่ช้า กลับน่าตกใจยิ่งกว่าที่ใครจะคาดคิด สองวันหลังจากที่พบร่างของซิสเตอร์อิซาเบลในห้อง สองร้อยสาม ของเรียด เอ แอล เยสมิน การสืบสวนพลิกเข้าสู่ด้านมืดมากขึ้น ผลนิติเวชยืนยันว่าเธอถูกแทงอย่างน้อย หก ครั้ง สาม แผลที่ด้านหลัง สอง แผลที่แขน และแผลร้ายแรงหนึ่งจุดที่ลำคอ การโจมตีนั้นรุนแรงและส่วนตัวอย่างยิ่ง ไม่มีบาดแผลป้องกันใดๆบนมือของเธอบ่งชี้ว่าเธออาจถูกทำร้ายจากด้านหลังโดยไม่ทันระวังตัว เวลาที่คาดว่าเสียชีวิตอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง หนึ่งนาฬิกา แอ่งเลือดแห้งอยู่ใต้ร่างของเธอ และพบสายประคำที่ขาดกำแน่นอยู่ในมือขวาของเธอ สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สะดุดใจคือไม่มีร่องรอยการงัดแงะเข้าห้อง มีเพียงบัตรกุญแจสองใบที่ลงทะเบียนกับห้อง สองร้อยสาม ของอิซาเบลและเอ็มมานูเอล ไม่มีลายนิ้วมือใดที่ไม่ใช่ของพวกเขาทั้งสอง กล้องวงจรปิดยืนยันชัดเจน ไม่มีใครอื่นเข้าไปในห้องตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกา สำหรับเจ้าหน้าที่โมร็อกโกข้อสรุปหนึ่งเริ่มชัดเจนขึ้นทุกที คุณพ่อเอ็มมานูเอลคือผู้ที่สังหารเพื่อนร่วมทางของเขาแล้วหลบหนีไป แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มต่อชิ้นส่วนของเหตุการณ์ในคืนนั้นเข้าด้วยกัน พนักงานเสิร์ฟของโรงแรมคนหนึ่งรายงานว่า ทั้งคู่สั่งอาหารค่ำขึ้นไปที่ห้องเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นเมนูแกะต้มสไตล์โมร็อกกันกับไวน์แดงหนึ่งขวด ไม่มีอะไรผิดปกติเลยในท่าทางของทั้งคู่ พวกเขายิ้มและขอบคุณผม พนักงานเสิร์ฟกล่าว เขาหัวเราะเธอเงียบผมไม่เห็นความตึงเครียดอะไรเลย ขวดไวน์ที่พบในที่เกิดเหตุถูกดื่มไปเกือบหมด พบแก้วสองใบวางอยู่ที่โต๊ะหัวเตียง ใบหนึ่งมีลายนิ้วมือของเอ็มมานูเอลอีกใบหนึ่งเป็นของอิซาเบล ผลพิษวิทยายืนยันในภายหลังว่าไม่มีสารเสพติดหรือยากล่อมประสาทใด ฮ่าฮ่า เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา แขกที่พักอยู่ห้องข้างๆ นักเดินทางแบกเป้ชาวสเปนชื่อลูเซีย บอกกับนักสืบว่า เธอได้ยินเสียงถกเถียงเบาๆผ่านผนังบาง ฮ่าฮ่า เป็นภาษาฝรั่งเศส เธอเล่า พวกเขาพูดกันเร็วมากเสียงผู้หญิงเริ่มดังขึ้นมีอารมณ์แล้วก็เงียบไป ฉันคิดว่าพวกเขาคงเลิกทะเลาะกันหรืออาจจะเข้านอนแล้ว แต่หลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งถูกพบอยู่นอกห้อง เศษกระจกใกล้ตรอกด้านหลังของโรงแรม นักสืบพบว่าหน้าต่างห้องน้ำขนาดเล็กถูกทุบจากด้านใน มีร่องรอยเลือดบนกรอบกระจกที่แตก บ่งชี้ว่ามีใครบางคนอาจหลบหนีผ่านช่องนี้โดยได้รับบาดเจ็บ ตำรวจตามรอยเลือดจางๆจากตรอกไปยังถนนด้านข้าง แล้วมันก็หายไป เสื้อคลุมนักบวชและแจ็คเก็ตของเอ็มมานูเอลถูกพบทิ้งอยู่ในถังขยะห่างออกไปสองบล็อก สิ่งที่เริ่มต้นจากการหลบหนีสุดโรแมนติกได้กลายเป็นการล่าตัวผู้ต้องสงสัย เอ็มมานูเอลเดอร์ครอยไม่ใช่เพียงผู้สูญหายอีกต่อไป เขาคือผู้ต้องสงสัยหลักในคดีฆาตกรรมโหดร้ายนี้ ที่ฝรั่งเศสคริสตจักรยังคงนิ่งเงียบ นักข่าวปักหลักอยู่หน้าสังฆมณฑลบอกโดเรียกร้องคำตอบ แต่คำตอบเดียวที่ได้รับคือแถลงการสั้นๆ ว่า เรากำลังให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ และภาวนาเพื่อดวงวิญญาณของซิสเตอร์อิซาเบลเรารอความกระจ่างในสถานการณ์ที่น่ากังวลอย่างลึกซึ้งนี้ ขณะที่แรงกดดันจากนานาชาติพุ่งสูง ตำรวจโมร็อกโกขยายการค้นหาแจ้งเตือนตามพรมแดน ภาพถ่ายของเอ็มมานูเอลถูกกระจายไปยังสนามบินและสถานีรถไฟ แต่เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นี่คืออาชญากรรมที่วางแผนไว้ล่วงหน้า อารมณ์ชั่ววูบ หรือมีความลับลึกซ่อนอยู่ที่คริสตจักรและคนทั้งคู่พยายามปิดบังไว้ เมื่ออิซาเบลเสียชีวิตและเอ็มมานูเอลหายตัว การสืบสวนยังห่างไกลจากจุดสิ้นสุด ตำรวจโมร็อกโกจึงเปิดการสืบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในคดีฆาตกรรมลึกลับของซิสเตอร์อิซาเบล ฟอร์นิเย่ และการหายตัวอย่างปริศนาของคุณพ่อเอ็มมานูเอล เดอครอย คดีนี้ซึ่งขณะนี้ได้กลายเป็นคดีระหว่างประเทศดึงดูดความสนใจจากทั้งรัฐบาลฝรั่งเศสและอินเตอร์โพลขั้นตอนแรกคือการย้อนรอยเวลาของทั้งคู่ขณะอยู่ในโมร็อกโกนักสืบได้รวบรวมใบเสร็จต่างๆตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและสอบปากคำผู้คนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับบพวกเขาได้รับการยืนยันว่าทั้งสองมาถึงเมืองมาราเกตในวันที่ สิบสาม มกราคมซึ่งเป็น ห้า วันก่อนเกิดเหตุฆาตกรรมพวกเขาเข้าพักในโรงแรมสามแห่งก่อนจะเช็คอินที่เรียเอล เยสมิน สิ่งที่ทำให้ตำรวจรู้สึกแปลกใจก็คือความไม่สอดคล้องของเรื่องที่พวกเขาอ้างที่โรงแรมหนึ่งพวกเขาลงทะเบียนในนามมิสเตอร์และมิสซิสฟอร์นิเย่ที่อีกแห่งใช้ชื่อว่าเอมิลและซาบิโลรองมีเพียงที่รีแอสุดท้ายเท่านั้นที่ใช้ชื่อจริงของพวกเขาซึ่งอาจสะท้อนถึงความมั่นใจที่มากเกินไป นักสืบยูเซฟอันคาทาบีหัวหน้าคดีนี้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าพฤติกรรมของพวกเขาขัดแย้งกันเองพวกเขาดูระมัดระวังแต่ก็กลับประมาท ในเวลาเดียวกันราวกับว่าพวกเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะซ่อนตัวหรือเปิดเผยตัวเอง ทางการยังสามารถตามรอยการเดินทางของพวกเขาทั่วเมืองเก่าพวกเขาไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เดินตลาด และรับประทานอาหารที่ร้านหรูหลายพยานบอกว่าพวกเขาดูมีท่าทีใกล้ชิดกันและบางครั้งก็หยอกล้อกันอย่างเปิดเผยสิ่งนี้ ทำให้นักสืบเชื่อว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้พัฒนาไปไกลกว่าความผูกพันทางจิตวิญญาณแบบเพื่อนร่วมศาสนา แต่เกิดอะไรขึ้นในห้อง สองร้อยสาม คืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สถานที่เกิดเหตุได้ให้เบาะแสบางอย่างลายนิ้วมือของเอมมานูเอล ถูกพบที่หน้าต่างห้องน้ำที่ถูกทุบแตก และยังมีรอยเลือดของเขาติดอยู่บนขอบหน้าต่างด้านนอกยืนยันว่า เขาน่าจะหนีออกทางนั้นการตรวจสอบซอยด้านหลังพบรอยรองเท้าที่ตรงกับขนาดรองเท้าของเอมมานูเอล ผลการชันสูตรศพของอิซาเบลแสดงให้เห็นว่ามีรอยฟกช้ำที่ข้อมือซึ่งอาจเกิดจากการต่อสู้ก่อนเสียชีวิตอย่างไรก็ตามที่น่าแปลกคือไม่มีบาดแผลป้องกันตัวบนสิ่งของของเอมมานูเอลเลย ในกระเป๋าเดินทางของเขามีตำราทางศาสนาหลายเล่มยาแก้อาการวิตกกังวลและจดหมายลายมือที่ไม่ได้ลงชื่อเนื้อหาในจดหมายนั้นจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญของคดี เรดฉันทนอยู่กับบาปนี้ไม่ได้อีกต่อไปเราไม่ได้แค่หนีจากโบสถ์แต่เรากำลังหนีจากตัวเราเองถ้านี่คือความรักแล้วทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนเป็นความผิดบาป ไม่มีใครแน่ใจว่าเอ็มมานูเอลหรืออิซาเบลเป็นคนเขียนจดหมายฉบับนี้แต่ข้อความดังกล่าวสะท้อนถึงความขัดแย้งภายในจิตใจอย่างรุนแรง ตอนนี้นักสืบเริ่มพิจารณาแรงจูงใจใหม่คืออาการทางอารมณ์ที่ไม่มั่นคง อินเตอร์โพลได้ออกหมายแดงสำหรับเอ็มมานูเอลเดรอยขณะที่ตำรวจโมร็อกโกเชื่อว่าเขาอาจพยายามหลบหนีออกนอกประเทศทางบกโดยอาจผ่านเซลตาซึ่งเป็นเขตปกครองของสเปนที่อยู่ทางเหนือของมาราเกตเพียงไม่กี่ชั่วโมงตำรวจชายแดน จึงได้รับการแจ้งเตือนและมีการเพิ่มความเข้มงวดตามจุดตรวจต่าง ฮ่าฮ่า ในขณะเดียวกันตำรวจฝรั่งเศส เริ่มตรวจสอบประวัติของเอ็มมานูเอลสิ่งที่พบสร้างความรู้สึกไม่สบายใจย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า เขาเคยถูกพักงานชั่วคราวหลังมีรายงานเรื่องความใกล้ชิดที่ไม่เหมาะสมกับสตรีในโบสถ์แต่คดีถูกยกเลิกเนื่องจากขาดหลักฐาน อิซาเบลในขณะนั้นเคยลาพักหกเดือนในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อทบทวนตัวเองสิ่งเหล่านี้ ทำให้ดูเหมือนว่าทริปโมร็อกโกนี้อาจไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบฉับพลันแต่เป็นการหลบหนี ในมาราเกตนักสืบอันคาทาบีสั่งให้ค้นหาตามโบสถ์ท้องถิ่น และสถานสงฆ์ต่างๆจนกระทั่งเกิดความคืบหน้าในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเกือบหนึ่งสัปดาห์หลังการฆาตกรรมเมื่อบาทหลวงแห่งภารกิจฟรานซิสกันในเมืองรายงานว่าเห็นเอ็มมานูเอล ตามคำให้การของบาทหลวงเอ็มมานูเอลมาถึงในวันรุ่งขึ้นหลังเกิดเหตุขอที่พักพิงและอ้างว่าทำพาสปอร์ตหาย ตอนแรกฉันจำเขาไม่ได้บาทหลวงเล่าให้ตำรวจฟังเขาไม่ได้โกนหนวดหน้าซีดและตัวสั่นเขาบอกว่าเขาต้องการที่สำหรับสวดมนต์ แต่บางอย่างมันรู้สึกแปลก เอ็มมานูเอลพักอยู่เพียงคืนเดียวแล้วก็หายตัวไปอีกครั้ง แต่ตอนนี้ทางการมีไทม์ไลน์มีภาพปรากฏตัวที่ยืนยันได้และมี ร่องรอย การไล่ล่าจึงเริ่มขึ้น เก้าวันหลังจากเหตุฆาตกรรมซิสเตอร์อิซาเบลทีมสืบสวนของโมร็อกโกและฝรั่งเศสพบความคืบหน้าครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนทุกอย่าง กล้องวงจรปิดจากร้านขายของที่ระลึกในเมืองเอสซาอิราซึ่งอยู่ห่างจากมาราเกตเกือบสองร้อยกิโลเมตรจับภาพชายคนหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายกับบาทหลวงเอ็มมานูเอลเดรอยขณะเดินเพียงลำพังอยู่ริมทะเล เขาสวมเสื้อฮู้ดสีเทาถือเป้สะพายหลังเก่าๆและดูซุบซีด ทีมสืบสวนเปรียบเทียบภาพกับรูปเก่าตรงกันแป๊ะ แต่สิ่งที่พบจากภาพนั้นกลับน่าหวั่นวิตกยิ่งกว่า เมื่อซูมเข้าไปดูเวลาบนภาพกลับพบว่าภาพนี้ถูกบันทึกไว้เพียง สามสิบหก ชั่วโมงหลังเกิดเหตุฆาตกรรม ขณะที่ทุกคนยังเชื่อว่าเอ็มมานูเอลอยู่ในมาราเกต ไทม์ไลน์มันไม่ลงตัว เมื่อกลับไปตรวจสอบ footage ของวันนั้นนักสืบพบสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่า มีเงาของผู้หญิงอีกคนปรากฏอยู่ห่างจากเอ็มมานูเอลประมาณสิบเมตรเธอเดินตามหลังเขาและเธอดูเหมือนอิซาเบลราวกับถอดแบบ เป็นไปได้หรือว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ การชันสูตรศพในห้อง สองร้อยสาม จึงถูกสั่งให้ตรวจสอบใหม่อย่างละเอียด ทีมพิสูจน์หลักฐานโมร็อกโกกลับไปทบทวนรายงานเดิมและพบความจริงที่น่าตกตะลึง ข้อมูลทันตกรรมของศพไม่ตรงกับแฟ้มของซิสเตอร์อิซาเบลที่ส่งมาจากฝรั่งเศส ผู้เสียชีวิตไม่ใช่อิซาเบล ฟอร์นิเย่ แต่คือผู้หญิงชาวฝรั่งเศสอีกคนชื่อว่าเซซิล โมโรโรอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเดินทางคนเดียวในโมร็อกโกโดยใช้ชื่อว่าซาบีน โลรอง ทันใดนั้นคดีก็พลิกกลับอย่างสิ้นเชิง นักสืบต้องตั้งคำถามใหม่ว่า ใครกันแน่ที่ตายในห้อง สองร้อยสาม แล้วอิซาเบลอยู่ที่ไหน อินเทอร์โพลจึงเริ่มไล่ตามเส้นทางของเซซิล พบว่าเธอเดินทางเข้ามาในโมร็อกโกก่อนเหตุการณ์หนึ่งสัปดาห์ การติดต่อครั้งสุดท้ายของเธอกับครอบครัวเกิดขึ้นทางอีเมล จากมาราเกชสองวันก่อนจะเสียชีวิต ตอนนี้นักสืบเชื่อว่าเอ็มมานูเอลและอิซาเบลน่าจะรู้จักกับเซซิล อาจจะที่โรงแรมหรือคาเฟ่ และใช้เธอเป็นส่วนหนึ่งของแผน บันทึกการโทรยิ่งเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีก ในคืนที่เกิดเหตุมีการโทรจากโทรศัพท์ของเอ็มมานูเอลไปยังหมายเลขในเมืองลียองที่จดทะเบียนในชื่อลุคฟอร์นิเย่พี่ชายของอิซาเบล เมื่อนักสืบติดต่อไปลุคให้ข้อมูลที่ สะเทือนใจ น้องสาวผมออกจากศาสนาในใจมานานแล้ว เขากล่าว เธอวางแผนจะทำอะไรบางอย่างที่สุดขั้วเธอไม่ต้องการหลบซ่อนอีกต่อไป ลุคยังแสดงอีเมลและจดหมายที่อิซาเบลส่งให้เขาหลายเดือนก่อนเดินทาง ในจดหมายเธอสารภาพความสัมพันธ์ทางความรักกับเอ็มมานูเอลและความต้องการที่จะหายตัวไปจากการตัดสินของโลกใบนี้ จดหมายฉบับสุดท้ายลงวันที่สองวันก่อนเหตุการณ์สะท้อนความรู้สึกเยือกเย็นจนน่าขนลุก ให้อภัยฉันด้วยลุกแต่เพื่อจะได้เกิดใหม่ใครบางคนต้องตายก่อน นักสืบจึงเริ่มตั้งทฤษฎีใหม่ เอ็มมานูเอลและอิซาเบลอาจร่วมกันจัดฉากฆาตกรรม โดยใช้เซซิลเป็นเหยื่อผู้ไม่รู้เรื่อง ไม่แน่ชัดว่าเซซิลถูกฆ่าเพราะความสิ้นหวังอุบัติเหตุ หรือการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน อิซาเบลยังมีชีวิตอยู่และอาจกำลังเดินทางรวมกับเอ็มมานูเอลโดยใช้ชื่อใหม่ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมทั้งคู่ถูกพบอีกครั้งคราวนี้ที่เมืองแทนเจียขณะพยายามขึ้นเรือข้ามฟากไปสเปน เจ้าหน้าที่โมร็อกโกได้รับรายชื่อผู้โดยสารช้าไป หรือได้ออกจากฝั่งไปแล้ว เกมเปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่เริ่มจากการไล่ล่าประนีคดีบัดนี้กลายเป็นการไล่ล่าระดับนานาชาติ เพื่อตามหาสองผู้หลบหนี อดีตพระและอดีตแม่ชี ซึ่งกำลังถูกหมายจับในข้อหาฆาตกรรมฉ้อโกง และขโมยตัวตน อินเทอร์โพลจึงยกระดับคดีใบหน้าของพวกเขาปรากฏบนรายชื่อผู้ต้องหาที่ทางยุโรปต้องการตัวมากที่สุด แต่แล้วสิ่งที่น่าสะพรึงที่สุดกลับมาจากคำพูดของนักสืบฝรั่งเศส ที่เป็นหัวหน้าคดี เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาและหม่นหมอง พวกเขาไม่ได้หนีแค่จากศาสนาแต่หนีจากศีลธรรม เอง วันที่สองกุมภาพันธ์ เพียงกว่าสองสัปดาห์หลังเกิดเหตุฆาตกรรม หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ในยุโรปก็ได้รับเบาะแสสำคัญ หน่วยลาดตระเวนชายแดนของสเปนในแอนเคเซส ได้รับสายลับนิรนามแจ้งว่ามีชายหญิงคู่หนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายผู้ต้องหาที่หนีจากโมร็อกโกถูกพบขึ้นรถโดยสารกลางคืนมุ่งหน้าไปทางเหนือสู่ เซบียา ทางการท้องถิ่นรีบประสานกำลังเพื่อดักสกัดรถ ตำรวจแห่งชาติของสเปนตั้งจุดตรวจอย่างเงียบๆนอกเมืองคอร์โดบาเวลา สามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที รถโดยสารระยะไกลคันนั้นถูกสั่งหยุด เจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนรถและเริ่มตรวจสอบผู้โดยสารทีละคนอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า สามแถวจากด้านหลังชายคนหนึ่งใส่หมวกเบสบอลเงยหน้าขึ้นมองสบตาเจ้าหน้าที่ แล้วลุกขึ้นกระทันหันเหมือนจะวิ่งหนี เขาคือ เอ็มมานูเอล เจ้าหน้าที่ตะครุบตัวเขาไว้ได้ทันก่อนจะถึงประตูทางออก ส่วนผู้หญิงที่นั่งข้างเขายังคงนิ่งสงบ เมื่อเจ้าหน้าที่ขอดูบัตรประชาชนเธอตอบเบาๆ ว่า ฉันคือซิสเตอร์อิซาเบล ฟอร์นิเย่หรือเคยเป็น ทั้งคู่ถูกจับกุมโดยไม่มีการขัดขืนเพิ่มเติม เอ็มมานูเอลในขณะนั้นริพอร์ทิลีตัวสั่นและพึมพำบทสวดขณะถูกนำตัวขึ้นรถสายตรวจ อิซาเบลไม่พูดอะไรอีกเลยระหว่างการจับกุม การจับกุมของพวกเขากลายเป็นข่าวพาดหัวทั่วทั้งยุโรป พระหนีคดีและแม่ชีถูกพบในสเปนหนึ่งพาดหัวข่าวกล่าว รักต้องห้ามจบลงด้วยกุญแจมือ อีกฉบับว่าไว้ แต่เรื่องนี้ยังห่างไกลจากคำว่าจบ ระหว่างสอบสวน โดยเจ้าหน้าที่สเปน ตอนแรกเอ็มมานูเอลปฏิเสธการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม เขาอ้างว่าเซซิล โมโรโรตามพวกเขามาหลายวัน และเริ่มหมกมุ่นกับอิซาเบล เขากล่าวว่าเซซิลบุกเข้าไปในห้องพักของพวกเขาและเกิดเหตุการณ์รุนแรง เขาอ้างว่าเซซิลล้มลงระหว่างการต่อสู้และเสียชีวิตโดยไม่ตั้งใจ แต่ผลชันสูตรพบรอยแผลถูกแทงหลายแห่ง ซึ่งไม่สอดคล้องกับการล้มตามธรรมชาติ เรื่องราวของอิซาเบลกลับเยือกเย็นและผ่านการไตร่ตรอง เธอยอมรับว่าทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกับเซซิลที่คาเฟ่ เซซิลเดินทางคนเดียวและมักบ่นเรื่องความเหงา เอ็มมานูเอลจึงชวนเธอไปที่เรียกของพวกเขาเพื่อรับประทานอาหารเย็นและดื่มไวน์ อ้างอิงจากอิซาเบล เซซิลคิดว่าไม่มีอะไรอันตราย แต่ในคืนนั้นขณะเซซิลหมดสติ ซึ่งน่าจะถูกวางยา อิซาเบลจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นของเซซิล มันเป็นทางเดียวเท่านั้น เธอบอกกับนักสืบสเปน เราต้องหายไปศพเดียวอาชญากรรมเดียวการหลบหนีเดียว เมื่อถูกถามว่าใครเป็นคนลงมือแทงเซิน อิซาเบลนิ่งเงียบ ทนายของเธอภายหลังอ้างว่าอิซาเบลมีบาดแผลทางจิตใจ และไม่สามารถรับผิดชอบเต็มที่ ทั้งคู่ถูกส่งตัวกลับโมร็อกโกเพื่อรับการดำเนินคดี ระหว่างเที่ยวบินเจ้าหน้าที่ที่คุ้มกันระบุว่าทั้งสองมีพฤติกรรมเหมือนคู่รักไปเที่ยว แชร์หูฟังกระซิบกันแม้กระทั่งหัวเราะเบาๆครั้งหนึ่ง สิ่งนี้สร้างความรู้สึกอึดอัดลึกๆให้ทุกคนบนเครื่อง ในโมร็อกโกการเตรียมการพิจารณาคดีเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว เอ็มมานูเอลถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม โดยไตร่ตรองไว้ก่อนขโมยตัวตน และขัดขวางกระบวนการยุติธรรม อิซาเบลก็ถูกตั้งข้อหาคล้ายกัน รวมถึงสมคบคิด กระแสสาธารณชนแตกออกเป็นสองทาง บางคนมองว่าทั้งคู่เป็นคนรักที่ผิดหวังจากศาสนาที่กดทับจนผลักดันพวกเขาสู่ความสิ้นหวัง แต่อีกฝ่ายมองว่าทั้งคู่คือผู้ควบคุมอย่างเลือดเย็นที่ใช้ศาสนาเป็นฉากบังหน้าเพื่อลงมือฆ่า อัยการคนหนึ่งกล่าวสรุปแบบน่าจดจำว่า พวกเขาสวมเสื้อคลุมของพระเจ้าแต่กระทำทุกอย่างในเงามืดของการหลอกลวง การจับกุมของพวกเขาคือจุดพีคของคดีที่ทำให้สองทวีปต้องช็อก แต่เมื่อวันพิจารณาคดีใกล้เข้ามาคำถามบางข้อยังคงลอยค้าง โดยเฉพาะคำถามหนึ่ง ใครกันแน่ที่แทงเซินโมโรโร ไม่มีใครพูดและบางทีอาจไม่มีวันพูดเลย การพิจารณาคดีของเอ็มมานูเอลเดอรอยและอิซาเบลฟอร์นิเย่เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบ มีนาคม ภายในห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดที่เมืองมาราเกต กล้องไม่ถูกอนุญาตให้เข้าไปแต่สื่อมวลชนเข้าจับจองทุกที่นั่ง ผู้ประท้วงมารวมตัวด้านนอก บางคนเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเหยื่อ บางคนกล่าวหาว่านี่คือการล่าแม่มดต่ออดีตนักบวช ตั้งแต่เริ่มต้นอัยการก็แถลงจุดยืนชัดเจน นี่ไม่ใช่อาชญากรรมแห่งความรัก มันคือการกระทำที่วางแผนนั่งหน้า ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวที่อยากหลบหนีสซีมรนักท่องเที่ยวผู้บริสุทธิ์ได้กลายเป็นหมากตัวหนึ่ง และสุดท้ายคือศพ เพื่อให้คู่รักสองคนลบอดีตของตน และมีชีวิตที่เป็นอิสระ ตลอด ห้า วันศาลได้รับฟังรายละเอียดที่ชวนสะพรึงรายงานพิษวิทยายืนยันว่าสซีถูกวางยาโลเรซิแพมขนาดสูง ซึ่งน่าจะถูกใส่ลงในไวน์ระหว่างมื้อค่ำหลังจากที่เธอหมดสติเธอถูกแทงหลายครั้งบาดแผลไม่มีร่องรอยการต่อสู้แสดงว่าเธอไม่เคยฟื้นขึ้นมาเลย อาวุธสังหารถูกพบในถังขยะห่างจากที่พักรีแอคครึ่งกิโลเมตร และมีลายนิ้วมือของทั้งอิมมานูเอลและอิซาเบล ในขณะเดียวกันฝ่ายจำเลยก็พยายามวาดภาพในอีกแง่มุม พวกเขาอ้างว่าอิมมานูเอลและอิซาเบลต้องทนทุกข์ทรมานทางจิตใจ และอารมณ์มาหลายปีจากการถูกกดขี่โดยศาสนาความสัมพันธ์ของทั้งสองถูกประณามจากคนรอบข้างอาชีพพังทลายและชื่อเสียงถูกทำลาย ตามที่ทีมทนายระบุทั้งสองเพียงแค่ต้องการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ก่อฆาตกรรม ทนายของอิซาเบลยืนยันว่าเธอไม่ได้มีส่วนร่วมในการลงมือสังหารและบาดแผลทางจิตใจ จากการหลบหนีสถาบันทางศาสนาอันเข้มงวดทำให้การตัดสินใจของเธอขาดสติ ส่วนทีมของอิมมานูเอลอ้างว่าการแทงนั้นเกิดขึ้นจากความตื่นตระหนกหลังจากเซซีเริ่มมีท่าทีรุนแรง แต่ไม่ว่าคำแก้ต่างจะเป็นเช่นไรทั้งสองฝ่ายก็ไม่สามารถอธิบายคำถามสำคัญได้ ทำไมพวกเขาจึงพยายามทำให้ร่างของเซซีดูเหมือนเป็นอิซาเบล ในวันสุดท้ายของการให้ปากคำศาลได้รับฟังคำเบิกความจากลูฟอร์นีเอพี่ชายของอิซาเบลเขาขึ้นให้การและอ่านข้อความส่วนหนึ่งจากจดหมายฉบับสุดท้ายที่อิซาเบลส่งหาเขา โบสถ์ได้พรากทุกอย่างจากพวกเราพวกเขาทำให้เราต้องซ่อนตัวตนของตัวเองเราไม่ใช่คนเลว เราแค่เป็นอิสระ ห้องพิจารณาคดีตกอยู่ในความเงียบ หลังการพิจารณาผู้พิพากษาโมร็อกโกอ่านคำตัดสินในวันที่ สิบแปด มีนาคม อิแมนยูอัลดิครอยถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ปลอมแปลงอัตลักษณ์ และสมรู้ร่วมคิดเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสรอลงอาญา อิซาเบล ฟอร์นิเอถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานสมรู้ร่วมคิดและช่วยปกปิดคดีฆาตกรรมเธอได้รับโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปี ไม่มีการแสดงอารมณ์ใดๆจากทั้งสองจำเลยขณะฟังคำตัดสิน ครอบครัวของเซซีมอโรที่บินมาจากปารีสเพื่อฟังคำพิพากษาได้กล่าวแถลงสั้นๆต่อสื่อ เธอเป็นคนที่เมตตาใฝ่รู้และอยากเห็นโลกเธอไว้ใจคนผิดและต้องจ่ายด้วยชีวิตของเธอ หลังเหตุการณ์คาทอลิกฝรั่งเศสออกแถลงการด้วยถ้อยคำที่ระมัดระวังแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบพร้อมให้คำมั่นว่าจะมีการทบทวนระบบสนับสนุนทางจิตใจและอารมณ์สำหรับนักบวช แต่สำหรับหลายคนความเสียหายได้เกิดขึ้นไปแล้ว นักข่าวรายหนึ่งที่รายงานคดีนี้กล่าวไว้ว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคดีฆาตกรรมแต่มันคือการแตกสลายของสองชีวิตที่ถูกหล่อหลอมด้วยศรัทธาความหวาดกลัวและความรักต้องห้าม และหญิงผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมาตกเป็นเหยื่อระหว่างทาง รีไอที่เกิดเหตุฆาตกรรมได้เปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วเจ้าของใหม่ปฏิเสธให้เช่าห้อง สองร้อยสาม อิแมนยูอาขณะนี้รับโทษตลอดชีวิตหลังลูกกรงในเรือนจำโมร็อกโก ส่วนอิซาเบลจะอายุเลยหกสิบไปแล้วก่อนที่เธอจะได้เห็นแสงแห่งอิสรภาพอีกครั้ง